บ่าวเสียง Channal ภูมิใจเสนอ บักไรอั้นลอยไต่อึ่ง ให้เสียงภาษาอีสานโดยนกคุ้มอืด อืด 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 ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ซึ่งเป็นเวลาหลัง 4 ทุ่ม พลทหารไรอั้นได้ฝ่าฝืนคำสั่งของกองทัพ ได้ลอยออกไปไต่อึ่ง ทางหน่วยเหนือจึงเรียกตัวเข้าไปสอบสวน ถ้าพลทหารไรอั้นได้ออกไปไต่อึ่งจริง จึงมีความผิดตามบทลงโทษ ชรก ฉุกเฉิน
ผมมีความจำเป็นต้องออกไปหาอยากหากินกับหมู่ผม
มันก็แม่นอยู่หำ แต่โตออกไปผิดเวลาโพด
ผิดเวลาจั่งใด ฝนตกผมก็ต้องออกไปไต่อึ่ง
มันก็แม่นคำของโตเว้า ฝนตกเฮาก็ต้องออกไปไต่อึ่ง แต่มันบ่แม่นเวลานี้ที่สิออกไปไต่อึ่ง เข้าใจบ่
เด็กน้อยมันไปหาแนวอยากแนวกิน เจ้าก็อย่าว่าโพดว่าโพหลาย มันก็สิบ่มีอนุโลมแหน่บ่ พวกข้อยรักษาสะพานนี้อยู่ ซึ่งเสบียงพวกข้อยก็หมดแล้ว ข้อยก็เลยให้เด็กน้อยมาหาไต่อึ่ง
โตออกไปโดนปานใดล่ะหำ
ผมบ่ได้ไปไกลดอก ผมก็ออกไปส่งนายายมี แล้วก็ย่างวนมาทางส่งนาพ่อใหญ่สานี่ล่ะ ผมสิไปไกลจั่งใดนี่ ผมก็ออกไปทางใกล้ๆ
โตมันก็บ่ถืกบักหำ ฮู้บ่ว่าเขาประกาศเคอร์ฟิวแล้ว เขาห้ามออกไปไสมาไส
หึ เคอร์ฟิว
แม่น
อิหยังคือบ่ฮู้ เขาประกาศเคอร์ฟิวโดนแล้วบ่ เขาประกาศได้เป็นเดือนแล้ว ห้ามออกจากบ้านวันเถาะ ถูกต้องหำ เฮ้ย อิหยังนะ แม่ กูเฮ็ดอิหยังลงไปวะ แม่นโทษร้ายแรงเลยเนี่ย ออกไปก็ตาย บ่ออกไปก็ตาย เจ้าจะให้ผมเฮ็ดจั่งใด ผมก็ออกไปหาแนวอยากแนวกินนี่ ซึ่งหมู่พวกผมนี่หลายผู้หลายคน ต้องรอรับอาหารจากผม ซึ่งผมก็เป็นหน่วยกล้าตายออกไปคนเดียวนี่
แต่ทางหน่วยเหนือเขาบอกว่าให้มาคุมโตของโตไป เพราะว่าโตมีความผิด พ.ร.ก. ฉุกเฉิน โตออกจากบ้านหลัง 4 ทุ่ม ซึ่งโตบ่ทำตามกฎของรัฐบาล
เสบียงหมู่เจ้าก็บ่ได้เอามาให้ข้อย หมู่เจ้าก็ยังสิกดขี่ข่มเหงพวกข้อยคักแท้ หมู่เจ้าแต่อำนาจบาตรใหญ่เนาะผู้เจ้านี่ ไปก็ไป เฮ้ย มันแม่นแนวใดนี่ ห่วย